ตอนนี้ค่ะ กาหน้าเป็นเวลา 6 โมงเช้าเราก็จะบอกว่าความวุ่นวายลุงตุงนังอุลมุนอุลมานอุลวนอุลเวงกำลังรอเจฟฟี่ที่หน้าประตูอยู่ แต่ก่อนอื่นเลยเจฟฟี่ค่ะ ขอเวลาเตรียมผิวหน้าเพื่อไปสู้รบปรบมือก่อนนะคุณผู้ชม และนี่ค่ะคือ foreo ufo smart mask และมาสสูตร matte maniac ค่ะ เป็นสูตรโปรดของเจฟฟี่เลยนะ ทะดานตัว matte maniac นี่นะคุณผู้ชมเป็นมาสสูตรที่เจฟฟี่ชอบมากๆเลยเพราะว่ามันมีส่วนผสมของ charcoal แล้วก็บัวขาวช่วยกระชับรูขุมขน นี่ค่ะ เพียงแค่เอาวางลงไว้ คุณผู้ชมแค่ sync เครื่องกับแอปพลิเคชัน foreo แบบนี้ ทะดาน นี่ค่ะ เป็นตัว foreo ufo คือเครื่องมาสหน้าที่เจฟฟี่ใช้ประจำพกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆคุณผู้ชม ตอนแรกจะเล่าให้ฟังเริ่มจากแบบว่าเห็นรีวิว เครื่องมาร์กหน้าอะไร เทียบเท่ากับการมาร์กหน้า 85 ครั้ง เราเห็นปุ๊บเราตาถลนเลยคือแบบบ้าเหรอ จริงหรือเปล่ามันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่มันจะฉลาดได้ขนาดนั้น ต้องลองสักตั้งเอามาใช้แล้ว เฮ้ย มันมีระบบความร้อนความเย็นนี่เอง คือมันเป็น thermo นี่ก็คือความร้อนเนี่ย ตอนนี้มันก็จะร้อนๆทำให้แผ่นมาสทำให้แบบสารอาหารต่างๆมันเข้าลึกสู่ชั้นผิว แล้วสักพักนึงมันก็จะเย็น มันก็เลยแบบ เอ้ย อ๋อ มันแตกต่างจากการมาร์กหน้าทั่วไปนี่เอง มันเหมือนกับยกคลินิก เอาคลินิก เอาสปา เอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มายัดใส่เครื่องเดียวเลย ทำให้เจฟฟี่รู้สึกแบบ ผ่อนคลาย ดูแลตัวเอง และที่สำคัญ 90 วินาทีจบกันรู้เรื่องคุณผู้ชมพูดทีเดียว ไม่ต้องแบบว่าทำนานๆ นอนแปะทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง มีระบบ T-Sonic แบบสั่นอะนวดหน้า
ปกติเวลาที่เจฟอยู่ที่ไทย เจฟก็จะเข้าคลินิกบ้างเสริมสวยบ้างทำหน้าบ้าง แต่พอมาอยู่กาหน้าแล้ว หาคลินิกยากมาก พอเจฟมี foreo ufo ก็สามารถที่จะทำทรีทเมนต์เองที่บ้านได้ และยังมีระบบ LED light ที่เขาใช้กันที่คลินิกด้วย เพื่อช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าต่างๆได้ เจฟว่ามันคุ้มสุดๆเลยค่ะ
ได้ extra bonus ที่คอด้วยนะ คือปกติมาสหน้าต่างๆอะเจฟฟี่กล้าท้าเลยว่ามันไม่ถึงคอ แต่ว่าเครื่องนี้ foreo ufo
สะดวกสบาย วันไหนที่คุณผู้ชมตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้าบวมๆไม่ได้เพราะว่าความอ้วนนะ <laughs> บวมเพราะว่าแบบนอนไม่พอนอนน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็ใช้ foreo ufo ตัวนี้ได้ ผ่อนคลายมากกระไก่ล้านตัว
Madam,
แล้วมัน
madam,
What?
You are late for the briefing, madam.
I'm coming, I'm coming. อายายาบอกแล้วคุณผู้ชมความวุ่นวายอลวนอลเวงมาแล้วนะ What is it up
Madam, you are late.
here?
You are late. Oh, it's time for work, madam.
I know I'm coming.
Oh, madam.
I just need 90 seconds, okay?
90. Hey, madam, what are you doing?
I'm doing the facial masking.
Facial masking.
Yes.
This one doesn't look like masking.
It is masking. Because this one,
Well, I can't see anything.
oh, this one is foreo ufo smart mask. You don't have to do that anymore. This one is really good. You see my face?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
You see my face?
Hey!
Don't touch my face.
<laughs> Madam, hey, your face really looks soft.
It's
Wow.
soft.
It is really softer.
It's soft. It's softer than yours.
My own is hard.
<laughs>
Can we guys use some?
Yes, you can use some.
You give me one for my mom and one for me.
You Oh, you want for your mom?
Yeah, I have to look fresh.
Oh, okay.
Like you.
You think it's good?
It's isn't thinking. It's good.
It's good.
You don't have to say you think. It is really good.
Okay. Okay. You give me 90 seconds.
Okay.
I will be right there, okay? Okay? ตอนนี้นะคะเจฟฟี่ก็อยู่ที่ตะดานห้องครัวค่ะ <laughs> มาทำอะไรห้องครัว เอาเป็นว่าวันนี้สนุกสนานแน่นอน เพราะว่าเป็น EP ที่คุณผู้ชมรอคอย นี่คือสิ่งที่เจฟฟี่หิ้วมาจากเมืองไทย และนี่คือของฝาก และนี่คือของที่จะเอามา แจกให้กับคนกาน่าค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเรียกทีมป่วนของเจฟฟี่มาเลยนะ
Madam, yeah. How are you?
I'm good.
How are you? How are you? How are you?
I'm good.
How are you? How are you?
Come here. Do you miss me? Veronica? Are you sure? So, you happy without me?
No.
So, I booked the ticket and I fly back to Thailand. Okay, do you know why I call you today?
No, madam.
You don't know?
No.
To cut your salary.
Madam, why?
Because boss complained to me that HR team are really stubborn. Don't listen to boss.
Madam,
Is it true?
Madam, no.
Veronica,
Madam, you
up here.
work hard.
What's up with your shirt? Do you know what I mean? Today I will have something for you guys.
Ta-da! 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 Why are you happy?
Ah, madam, all these things I can see.
No, this is not for you. Only this one.
Only this one.
Only this one. The rest is for me, for myself.
Oh.
<laughs> Where are you going?
Hello.
<laughs> Up here. Which color you want? Up here, you get the red color.
Okay.
Why? What color you want?
Mama bought blue for me. Blue.
You want blue?
Blue.
Okay, okay.
Blue.
เรื่องมากจังเลย I don't know you can wear it or not.
I'm strong. I say gold color, okay? And this one for Nelson.
Do you know what it is? I'll show you like this.
Hey. อร่อยมาก
No, not อร่อย Like this, you wear it. Yeah.
Hey.
Matching your shirt.
Up here. Up here, what are you doing?
I'm trying my boxes.
Oh my goodness. Up here quickly. They will ban my channel. They don't want to see something.
Ah, too small, too small.
My mom bought M.
Oh, mama, mama, oh, mama, next time.
Oh my god. <laughs> Oh my god. Up here.
Mama, I wear it, eh?
Oh my god. <laughs> Can you do boxing? You tell mama next time.
Oh, mama.
I'm song. Ta-da! You like it?
I like it very much. Oh, Thailand is beautiful. <laughs>
Right. Crano, crano, crano. Ta-da! Elephant.
Wow.
It's nice.
Yeah, madam, thank you very much.
Veronica, this is M. Do you see Thailand? Up here.
Madam,
What do you think?
well, I will like black.
Nice! Oh my god. It's good, it's good, it's good.
Me, I use sweating.
Mingo!
Mingo! Mingo!
Give it to him! Up here!
Mingo! Mingo! Mingo!
Up here, what are you doing? Oh my god.
China,
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบ
yeah, cha-cha.
Oh. 你要不要这个？
要不要这个？
Up here, wear the mask. You should have this color. This is my favorite color. For you. And then here, okay, red, okay. I sorry, which one you want? This one. This one is the Thailand stamp. Okay?
Mama!
ขอบคุณค่ะ
Hey, madam, what is this one?
Why? Go get it. Open it.
Okay.
Ah, yeah, yeah. Ah, yeah. Ta-da! Do you know how to play? You know? Ah, yeah. How about this one? Do you know?
No, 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 no! Yeah. In the China, it is big.
Tomatoes, boom, then you eat money, quench.
What are you talking about?
Oh, you don't know what it is.
<laughs> น้ำเต้าปูปลา
Namta pupa. Madam, in Ghana, pupa is no good. Ah, pupa is no good.
Yes.
Yeah, pupa, pupa.
<laughs>
It's not good.
Adda.
Ada.
You see adda shoe.
Ada shoe.
Adda shoe.
Ada shoe.
This is for you guys. On adda shirt.
I like this. I like
No, no, why? Don't do it.
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
Up here we have more. Try this one. Up here, don't fight. Why you are fighting, huh? Not good.
It took my color.
Ta-da!
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Up here, come here. I show you. Like this, like this, like this.
Oh, okay, okay.
Okay? You like it?
I like it.
Say it again.
Adashi. Adashi.
You like it?
Yes, madam.
Ta-da! What do you say?
You never walk alone. You never walk alone. Liverpool, Liverpool. Ah, that's it. I mean.
Up here. Veronica, come here. Ta-da! This is mine.
Wow.
That is mine. Take it off. I need it back. That is mine. That is Liverpool.
I'm Liverpool fan.
I'm Liverpool too.
<laughs> I can't give it to you.
No. Take it off quickly, quickly. Hold him.
Oh, the way. Oh, see you.
Cookie, you want one? ฮะ你要一个吗？我还有一个给你。
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาม่าทำให้เรานะ แต่มันเล็กอะและตอนนี้ก็คือใบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
Whoa, so madam, this is the last bag, eh?
This is the last one.
Last one.
Last one. You ready?
No.
You ready? Ta-da! Alright, so this one is, come here.
It's a nice bag.
The bag is even nice.
You want the bag?
Yes.
So you don't want the stuff inside?
Why are you stretching up?
Ta-da!
This is for me. This is for me.
What is it?
It's a drone. It's a drone.
<laughs> Are you sure? I will punch you.
Hey, you know what it is?
I know how it is.
But you don't know how to use it.
It flies in the sky.
So you know what? This one, if HR performance is good, I'll let you use it in January.
January, okay. Okay.
Why are you crying?
I want to use it today.
You tell me. You promise mama, you tell promise boss.
We are behaving.
Are you sure? How to say thank you?
Kapunka.
Thanks to mama.
Mama, Kapunka.
No, you have to thank to me.
Madam Jeffy, Kapunka.
<laughs> Together.
And to all my fans, to all my Thailand love, Kapunka.
Together, 1 2 3.
Oh, Kapunka. Kapunka.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจฟฟี่และอย่าลืมนะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะ support เจฟฟี่กับอเพียและทีมพวกเรา อย่าลืมกด
Madam Jeffy at YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok.
TikTok
Yeah.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย What are you doing?
The drone. I like the drone.
และแล้ววันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคุณผู้ชมทุกคนดู happy กับของฝากเจฟฟี่เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันนะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นแต่ความสนุกสนานนะ แต่ว่างานราษฎร์งานหลวงงานเหมืองเป็นอะไรที่วุ่นวายมากก็แค่นั้นตัวเราก็ต้องลุยแดดลุยลมลุยฝนนะ แต่ว่าโชคดีจริงๆที่ได้มี foreo ufo ช่วยให้เจฟฟี่ผ่อนคลาย โอ้ยฟินน่ะ อันนี้เจฟฟี่ใช้ Call It a Night บำรุงก่อนนอนโดยที่สะดวกไม่ต้องมาสก์หน้าเอาแผ่นมาแปะวุ่นวาย แล้วง่ายมากชาร์จหนึ่งครั้งได้นานมาก ก็ไก่ล้านตัว ใช้ได้นานจนลืมเลยอ่ะบางที ไม่ต้องล้างหน้านะ ล้างเครื่องอย่างเดียว แล้วก็ทะดานสาวๆถามเข้ามาเยอะมาก อยากมีผิวหน้าแบบเจฟฟี่ foreo ufo เจฟฟี่แปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจฟฟี่นอนก่อนนะ นอนแล้วนะ บ๊ายบาย